เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะต้องรอการสืบสวนสอบสวนนะครับถึงกลุ่มผู้ก่อเหตุแม้ว่าผู้ต้องสงสัยในการก่อเหตุเนี่ยจะถูกวิสามัญไปแล้วนะครับแต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยจะมีผู้ที่เกี่ยวข้องมากกว่า1คนหรือไม่นะครับรวมไปถึงมูลเหตุในการจูงใจในการก่อเหตุแต่ว่านัยยะที่เกิดขึ้นครับจากเหตุการณ์ในครั้งนี้มันจะสะท้อนอะไรได้บ้างตอนนี้ร่วมกันวิเคราะห์กับรองศาสตราจารย์ปณิธานวัฒนายากรนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะครับอาจารย์ปณิธานสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณ ปวีณาไมคุณอนุชาครับ
ครับอาจารย์ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่หรือว่าทางการสหรัฐเนี่ยยืนยันแล้วว่าเป็นการลอบสังหารนะครับแต่ว่าอาจารย์วิเคราะห์ดูแล้วมูลเหตุการจูงใจในการก่อเหตุในครั้งนี้เนี่ยน่าจะมาจากเหตุอะไรครับ
ครับ ขณะนี้ถ้าดูจาก ข้อความที่ลูกชายอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นะครับส่งออกมาหลังจากที่ได้พูดคุยกับอดีตประธานาธิบดีทรัมป์แล้วนะครับ ก็บอกว่า เขาคิดว่าเป็นกลุ่มคน หัวรุนแรงซ้ายจัดนะครับอันนี้เป็นข้อความเดียวนะครับที่ระบุ กลุ่มคนที่ชัดเจนที่สุดนะครับ
ครับ
แต่แน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความเห็นของคนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะครอบครัวนะครับเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้สรุป แล้วก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลรายละเอียด ใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าความรุนแรงในลักษณะแบบนี้ แต่จริงๆก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับแต่ว่าก็เกิดขึ้นบ้างเป็นระยะระยะในการเมืองของสหรัฐและขณะนี้ก็ได้เปลี่ยนโฉม หน้าในการที่จะหาเสียงแทบทั้งหมดแล้วนะครับทั้งฝ่าย ประธานาธิบดีโจไบเดนได้สั่งให้ยุติการโฆษณาหาเสียงแล้วก็ยุติการให้ความเห็นทั้งหมดนะครับนับตั้งแต่วันนี้ ไปก่อนนะครับโดยเฉพาะในรัฐเพนซิลเวเนียซึ่งขณะนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความสับสนเกิดขึ้นหลายอย่างในการ ที่จะเดินหน้าต่อนะครับแต่ว่าแน่นอนที่สุดนะครับประธานาธิบดีทรัมป์ ยืนยันว่าพรุ่งนี้ก็จะไปร่วมนะครับการประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันนะครับแล้วก็คงจะต้องดู ความเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้ซึ่งเหลืออีก150 วันเท่านั้นเองครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้าง หัวเลี้ยวหัวต่อและค่อนข้างวิกฤตเมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้ครับ
ครับ
หัวเลี้ยวหัวต่อที่อาจารย์ระบุถึงมันจะส่งผลต่อเรื่องการเมืองของสหรัฐยังไงคะเพราะว่าถือว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ค่อนข้างที่จะดุเดือดแต่ตอนนี้มันเป็นช่วงของการกำหนดตัวบุคคลแล้วก็การเดินหน้าหาเสียงหลังจากนี้ในอีกไม่กี่เดือนนะคะอาจารย์
ใช่ครับหัวเลี้ยวหัวต่อ ในประเด็นที่ว่า หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจมีข้อผิดพลาดหรือว่าดำเนินกลยุทธ์ผิดนะครับคงจะไม่มีเวลาในการปรับหรือว่าแก้ตัวอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ทุกก้าวที่จะเดินต่อไปข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นการเลือกนะครับ ผู้สมัครแข่งขันเป็นรองประธานาธิบดีก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาเสียงและขณะนี้ก็เพิ่มเติมความซับซ้อนเข้าไปอีกใน2ประเด็นนะครับทางฝ่ายเดโมแครตก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับอายุสุขภาพนะครับของ ประธานาธิบดีไบเดนซึ่งขณะนี้ก็มีแรงกดดันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ทางฝ่ายประธานาธิบดีทรัมป์อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ก็จะมีเรื่องนี้นะครับว่า
ค่ะ
จะถูกนำมาใช้ในการหาเสียงอย่างไรแล้วก็จะมี คะแนนเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรเพราะว่าในภาพรวมทั้งหมดคะแนน ก็จะใกล้เคียงกันมากนะครับแล้วก็ คนที่จะต้องตัดสินใจจริงๆใน 3-4 รัฐที่เป็นรัฐที่ตัดเชือกนะครับก็มีไม่กี่หมื่นคนนะครับคนเหล่านี้ก็จะเงี่ยหูฟังเหตุการณ์เหล่านี้ครับแล้วก็ไม่ว่าทั้งสองฝ่ายจะทำอะไรดูเหมือนกับว่าไม่ว่าจะเป็นการแถลงข่าวนะครับที่ประชุมนาโต้ก็ดีก่อนหน้านั้นก็ดีหรือว่าในเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ดีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องคะแนนนิยมอาจจะไม่มากแต่ว่าตั้งแต่นี้ไปอาจจะ
ครับ
เหตุการณ์อาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ
ครับครับอาจารย์ครับดูจากช่วงเวลาที่ตอนนี้ต้องบอกว่าการแข่งขันเนี่ยกำลังจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับการก่อเหตุในครั้งนี้เนี่ยอาจารย์ดูแล้วเรื่องของเวลาในการก่อเหตุช่วงเวลาในการก่อเหตุรวมไปถึงรูปแบบในการก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการมุ่งหวังผลในทางการเมืองมากกว่าประเด็นอื่นๆไหมครับเพราะว่าต้องยอมรับเหมือนกันว่าทรัมป์เนี่ยตอนที่เป็นประธานาธิบดีก็อาจจะมีเรื่องของการต่างประเทศอาจจะมีความเป็นไปได้ไหมครับว่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มก่อการร้ายหรือว่ากลุ่มอื่นๆนอกจากเรื่องของประเด็นทางการเมืองนะครับ
ก็ยังเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนอยู่นะครับแต่ว่าการหาเสียง
ครับ
ในครั้งนี้แตกต่างจากครั้งก่อนๆก็คือต่างฝ่ายต่างก็ระบุโดยเฉพาะฝ่ายที่ต่อต้านประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ก็ระบุว่าอดีตประธานาธิบดีทรัมป์เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาตินะครับเป็นภัยคุกคามต่อสหรัฐ
ครับ
การหาเสียงแบบนี้ก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกต่อต้านอย่างรุนแรงขึ้นมาแล้วก็ในที่สุดก็นำไปสู่การ พยายามที่จะลอบสังหารอย่างที่เราเห็นนะครับ
ค่ะ
พื้นที่ที่เจ้าหน้าที่เชื่อว่ามีการลอบยิงจากหลังคาก็อยู่นอกพื้นที่ที่มีการเฝ้าระวังนะครับถึงแม้ว่าหน่วยสืบราชการลับของสหรัฐได้เข้าไปบริหารจัดการในพื้นที่เป็นเวลาหลายวันก่อนที่จะมีการหาเสียงแต่ก็ไม่สามารถที่จะปิดพื้นที่ได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่ม คนที่ มีความคิดที่รุนแรงทางการเมืองภายในประเทศก็เป็นกลุ่มแรกนะครับที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปดูในเรื่องของเครือข่ายในเรื่องของประวัติแล้วก็ในเรื่องของ หลักฐานวัตถุพยานต่างๆซึ่งขณะนี้ในพื้นที่นั้นก็ได้มีการปิดนะครับแล้วก็มีการเก็บวัตถุพยานค่อนข้างเยอะนะครับในกลุ่มที่2ครับคุณอนุชาครับก็แน่นอนนะครับ
ครับ
เป็นกลุ่มที่อาจจะมีเครือข่ายโยงใยทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับและเรื่องเหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องที่คงต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับในการที่จะค้นคว้าหาความจริงทั้งหมดนะครับแต่ขณะนี้ก็ถือว่า
อืม
ทุกฝ่ายนะครับในการเมืองสหรัฐออกมาประณามกัน ในความรุนแรงกันทั่วหน้านะครับโดยเฉพาะทางฝ่าย คู่แข่งของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีไบเดนนะครับรองประธานาธิบดีแล้วก็คนสำคัญหลายคน แต่ที่จริงคนสำคัญอีกหลายคนก็ยังอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็พร้อมที่จะให้การพร้อมที่จะเป็นพยานแล้วก็น่าจะมีข้อมูลออกมาจากผู้ที่สมาชิกหรือว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนสำคัญที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะทำให้ลักษณะของการแข่งขัน แล้วก็การเมืองในช่วง 150 วันสุดท้ายอาจจะเปลี่ยนไป โดยสรุปก็คือว่า ขณะนี้ก็ต้องถือว่า ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับในการหาเสียงแล้วก็ต้องดูแนวทางใหม่ๆใน 150 วันของทั้งสองฝ่ายนะครับ ที่จะชิงคะแนนในโค้งสุดท้ายนะครับโดยเฉพาะ ในวันพรุ่งนี้นะครับที่จะมีการประชุมใหญ่ของพรรค รีพับลิกันนะครับจะมีการประกาศตัวผู้สมัครแข่งขันและอื่นๆนะครับจะมีคน นับตั้งแต่วันนี้ออกมาสนับสนุนทั้งสองฝ่ายมากขึ้นนะครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงเราก็ได้เห็นนะครับ
ค่ะ
เจ้าของนะครับสื่อสารมวลชนขนาดใหญ่ที่สุดในระดับโลกออกมาประกาศสนับสนุนอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ไปแล้วนะครับตรงนี้ก็คงจะดู
ค่ะ
ว่าจะมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นอย่างไรในช่วงไม่กี่วันที่จะมาถึงที่จะมีคนทยอยออกมาทั้งสนับสนุนทั้งต่อต้านทั้งสองฝ่ายมากขึ้นจากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
ค่ะความรุนแรงทางการเมืองที่อาจจะเคยเกิดขึ้นบ้างแต่ไม่ได้บ่อยครั้งนักในสหรัฐแบบที่อาจารย์ระบุเนี่ยค่ะมันจะส่งผลกับคะแนนเสียงหรือว่าฐานเสียงหลังจากนี้ของทั้งสองพรรคยังไงคะในมุมมองของอาจารย์นะคะ
ครับโดยปกติแล้ว ทั้งสองพรรคที่มี สมาชิกที่มีประชาชนสนับสนุนที่ได้ตัดสินใจเลือกไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเลือกตั้งแบบตัวแทนของผู้แทนมลรัฐที่จะมาเลือกผู้สมัครแข่งขันตรงนั้นคงไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าเป็น
ค่ะ
ระบบที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนมาตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ในกรณีที่ การเลือกตั้ง ไม่ได้ห่างกันมากนะครับผู้ที่จะตัดสินใจ สำคัญอย่างเช่นกรณีนี้ก็อยู่ในรัฐไม่กี่รัฐนะครับเพนซิลเวเนีย มิชิแกน วิสคอนซินนะครับ 3-4 รัฐนี้ก็จะเป็นผู้ตัดสินเป็นกลุ่มคนที่อาจจะแกว่งไปแกว่งมาแล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินใจชัดเจนว่าจะเลือกใครนะครับขณะนี้กลุ่มคนกลุ่มนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มคนที่ตัดสินว่าใครจะชนะนะครับจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยครับตรงนี้ก็คงจะต้องดูอย่างใกล้ชิดแล้วก็ทำให้หลายครั้งนะครับการทำนายผลการเลือกตั้งออกมาผิดเพราะว่าคนกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มเล็กอาจจะไม่ได้อยู่ในการสำรวจทั้งหมดนะครับแล้วก็
ค่ะ
ทั้งหมดเหล่านี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์อย่างที่เราเห็น เมื่อวันนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากในการที่จะ คาดเดานะครับแต่ทั้งหมดเหล่านี้ก็เชื่อว่า ทั้งสองฝ่ายก็พยายามจะ ฉวยประโยชน์จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ
ค่ะ
ละครับช่วงนี้ตรวจสอบจากอาจารย์เท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ